พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์เคยแนะนำพวกเราว่าพอได้วิธีดีๆ เช่นการดูจิต แล้วเนี่ยควรจะไปหมกตัวอยู่ที่บ้านเลย มันเพราะว่าอะไรครับพระอาจารย์
การหมกตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่ง พยายามปรับจูนจิตใจของตัวเอง ให้อยู่ในวิธีการ นั่นคือการภาวนานะ นั่นคือการทำความสะอาด ถ้าเราไปนั้นไปนี้ จนเกินไปการภาวนาของพวกเราก็ไม่ก้าวหน้านะ จะอยู่วัดก็ได้ จะอยู่บ้านก็ได้ วิธีการได้ไปแล้วเนี่ยเอาไปห้ำหั่นจิตใจอย่างเดียว เขาเคยคิดหรือไม่ให้คิด เขาเคยโกรธหรือไม่ให้โกรธ เขาเคยหลงหรือไม่ให้หลง ถ้าเราตักเตือนตัวเองแล้วก็ปฏิบัติอยู่อย่างนี้ตลอดเนี่ย พวกนี้มันก็จะอ่อนตัวลงนะ จิตใจเราก็จะเด่นชัดขึ้นมา เด่นชัดขึ้นมา ด้วยวิธีการ
แล้ว
วิธีการนี้ต้องประกอบไปด้วยความเพียร
พระอาจารย์ครับแล้วอย่างที่ พระอาจารย์ก็ไม่ค่อยอยากให้เหมือนกับว่าการตะเวนไปกราบครูบาอาจารย์หลายๆที่นี่ก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ไม่ไม่ค่อยเหมาะหรือว่าอย่างไรครับพระอาจารย์หรือว่ามันไปคลุกคลีมากเกินไปครับ
ไปกราบครูบาอาจารย์มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี มันได้บุญอยู่ แต่เป็นบุญลักษณะขอทานนะ
อ๋อ
บุญลักษณะขอทาน
มันเป็นอย่างไรครับพระอาจารย์บุญลักษณะขอทาน
แบกหน้าไปกราบท่านเพื่อที่จะขอทานบุญจากท่าน
อ๋อขอบุญจากท่าน อ๋อ
<coughs> หรือว่า ซื้อสิ่งของไปถวายท่าน เพื่อที่จะเอาสิ่งของนั้นแลกบุญกลับมา
อ๋อ
เหมือนคนขอทานเหมือนคนขอแลกของ
มันสู้ที่ว่าเราสร้างของตัวเราเองขึ้นมาไม่ได้อย่างนั้นเหรอครับพระอาจารย์
บางคนก็อาจจะศึกษาธรรมะบ้างปฏิบัติบ้าง แต่เดี๋ยวนี้เขาจัดกันเป็นทีมนะ ทีมตระเวนกราบไหว้ครูอาจารย์
ก็ได้บุญอยู่
ได้บุญ
แต่ว่าสู้ อยู่ กับตัวเองไม่คลุกคลีมากจนเกินไป
บุญมันคนละระดับกัน บุญ คุณภาพของบุญมันคนละระดับกัน
เรียกว่าบุญระดับทานกับบุญระดับภาวนา
บุญระดับกราบไหว้ บุญระดับระดับแรกบุญเนี่ยมันคนละระดับกัน พระพุทธเจ้าเนี่ยสรรเสริญบุคคลที่ ภาวนา สรรเสริญบุคคลที่ขัดเกลาจิตใจเป็นบุญมหาศาลแล้วก็มีคุณภาพสูงสุด แต่พวกเราก็ไม่เอาไง
แสดงว่าถ้าสมมติว่าผมเพิ่งเริ่มปฏิบัติธรรมใหม่ๆเนี่ยก็ยังเป็นไปได้ที่ผมอาจจะเรียกว่า ตะเวนไปกราบครูบาอาจารย์เพื่อดูว่าองค์ไหนจะถูกจริตกับเราแนวทางของท่าน แต่พอเราพบแล้วเนี่ยเราควรจะต้องเหมือนกับว่า ลงลึกนะครับพระอาจารย์ ลงเข้าไปสู่ในระดับของการ ภาวนา เพื่อให้จิตใจของเรานี่คือเข้าใจรู้จริงตามจริงมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ถ้าเกิดเราตะเวนไปไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีวันจบใช่ไหมครับพระอาจารย์
ผู้ ไม่มีวันจบ
แล้วซ้ำร้ายผมอาจจะเข้าใจผิดอีกว่านั่นผมได้บุญมากแล้ว
ใช่ คนทั้งหลายก็เข้าใจว่าอย่างนั้น
แล้วจะทำให้ผมประมาทไม่ภาวนาใช่ไหมครับ
ใช่
สาธุครับ
ตายใจตายใจ